เบิ่งในพี่น้องครับซีนพวดน่ะ
แนวใส่ง่าย โอ้เต็มคาราเบลเลยพี่น้องเลยนี่
ลักษณะพี่น้องครับส่วนสดฮอตเพียครับ
เฮ็ดแจ่วมาพร้อมแม่บ่ปุ๋ย
ครับไป ตัดต่อผสมพันธุ์ดอกเสียเวลา ของคนตะเลตะเลตะเลก็ได้ครับพี่น้องครับทั้งนี้อู๋เพี้ยครับคนดังบ่อยู่ได้ใส่เตาแก๊สเด้อพี่น้องครับมื้อนี้
หอมบ่
อยู่จากอยู่ไกลบ่ได้ครับเสียหาย โอ้
เป็นไดโห
จังบักจัง
เนาะ
ขนาด
สวัสดีครับสวัสดีที่สมองสวัสดิ์ครับสวัสดีพี่ๆน้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีบ้านไกลชิดติดกันครับบ้านไกลเลียนเชียงมื้อนี้ไป นั่นก็ไปเที่ยว จับใจใส่สอยทางตลาดอำเภอศรีสมเด็จก็ได้แนวอยู่ในกิน ของแซ่บของหมัก พร้อมทีมงานคือเก่าแล้วครับ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ก็เป็นขายของคือบ่ได้อยู่ที่เศร้าเที่ยวเนาะ
เราบ่ได้เท่าตีนเสมอหรอกพี่น้องครับ
แมงวันมันก็มาขึ้นกับเฮาล่ะ
แม่นเบิ่งในพี่น้องครับซีนพวดน่ะซีนสดๆครับพี่น้องเต้นดึกๆๆๆๆพี่น้องครับ
แนวใส่ง่าย ยังเต้นเดือดๆๆโอ้สีสดสำเร็จติ
พวด
โอ้เต็มคาราเบลเลยพี่น้องเอ้ย
พักขนาดพี่น้องครับพวดสดฮอตเพียครับ
อ้วน ชวนมาเรียก
แน่นอนเลย
แม่น
แต่ว่าเพียเฮาสิเอาไปอูก่อนเฮ็ดให้สุกเรียบร้อยเอ้า
อู แม่น
ให้เบาปุ๋ยลงมือครับ
เพีย
ซอยหั่น
พวกบีเลยพี่น้องของแท้ตากิเลนครับนี่พี่
บ่ขมบ่เอาลิบ่อน บ่ใจต่างกันบ่
แม่น
ขมแท้
รับประกันเลยพี่น้องผู้ใดบ่เอาไปคืน
รับรองเลย
รับรองเลย มาพี่น้องครับ
เอาลงมือลงมือ
ที่เด็ดของเฮาครับมื้อนี้โอ้ยมาเบิ่งนี่พี่น้องครับที่เด็ดของเฮาครับ เพีย30กีบครับพี่น้องพร้อมไข่หลัง
ครับ นี่แล้ว
เพียพวกบีสดๆครับพี่น้อง
ก้อย ในการตัวนี้
เพียคันแท้หน้าพี่น้องฝายน้ำล้นครับ
คู่ไฟคู่ปะนั่งไงตัวนี้
คู่หวยแม่
ห่วย
แมนตับครับสดๆครับพี่น้องนี่ ไอ้กี้มันอันติดมันติดน้ำไปรุ่นลืบออกครับพี่น้องปุ่นของแท้
แม่น แต่งงามๆดิซอย
นี่เนื้อเดียว
นี่เนี่ยเลี้ยว
ทางนี้เนี่ยเร็วฮะ
ไม่เฮ็ด แดดเดียว
เอาปุ๋ยลงมือเลยบ่นี่เดี๋ยวไปรุ่นเอาเพียวิวเข้าเดียว
ไป นี่มันยังก็คันแท้หน้าติบ่ปุ๋ย
คันแท้หน้าคันแท้หน้าล้วนๆเลยพี่น้อง ซอยบางๆยำ
ล้วน มื้อนี้
กรุบๆนี่
แต่เครื่องในล้วนๆแม่นบ่
โอ้ยพี่น้องครับ
หายากแต่บ่ได้มาง่ายเด้เฮาไปซื้อก็ได้
ผู้ลางคนวันพลาสติกมันงามใด
สิให้อันน้อยๆเด้เนาะยามเพิ่นให้แม่หมดตับหมดนั่นนี่เฮาได้มาหมดโตติ พุ่นน่ะ
เหลือแต่หนังตัวนี้
ท่านใด
แม่น เอาไปสิอันนี้เขาเสียเลยพี่น้องครับ
เยอะเลยอยากได้อันใด ตลาดนัดมาแดดออกอีกแล้วพี่น้อง ฮ้อนแดดแอนเต็มแอนเต็มแล้ว ฝนไปแล้วเด้อเนาะไปอยู่เฮา
จะนอนกับขึ้นมาดอก
อันนี้แม่ให้แม่ม่วนยำบักแตงให้ ตำแตงคือสิแซ่บสุดในตำแตงเผ็ดๆกิน
เอาพริกดิบมานำบ่ล่ะ
อ๋อพริกดิบเลย ตำใส่พริกดิบติ มันอยากกินตำใส่พริกดิบ นั่นแหละ
ตับครับพี่น้อง
ทางนี้ตับโอ้
ตับต่อเด่น
ตับต่อพร้อมติ ต้องเฮ็ดแจ่วมาพร้อมนะบ่าวปุ๋ย
คักปัญญังแล้ว ตับต่อพี่น้องครับนี่
มันเป็นจั่งใดก็เอิ้นว่าตับต่อ
ส่วนปลายมันย้อนลงมาไหม
เด้
แม่น
มันกันคือตับต่อมันเป็นหยังมาเฮ็ดให้มันแซ่บติ
โอ้ยหวานคักกูมูหมองสุดท้ายนั่นละ
โอ้วางซั่นติ
ท้ายสุดแม่น ลุกลงไป
เคยได้ยินแต่เพิ่นว่าตับต่อตับต่อนี่มันแซ่บคักกว่าหมู่ติ
ตับต่อ 30 กีบพี่น้องครับมาเบิ่งบัด
นี่ติ เบิ่งหยังอีกบัดนี้
เพีย30 กีบ
30กีบ
อันนี้เป็นงัวน้อยครับพี่น้องมันได้ขาว เพิ่นว่าก็เลยว่าน้ำเพิ่น การตะแคร่โฮมพี่น้อง
ไปพันตับในเพียงบ่ปุ๋ย
สีแสบบ่
แซ่บตัวเนาะพันลงจ้ะ
บ่ต้องพันดอกเสียเวลา
เด้ โอ้ย <laughs> พี่น้อง ปล่อยบ่
ลูกกรุบเลย
<laughs> คักเถอะ พันตับคือสิคักเนาะ สอนซ่อน30 กีบ งามเลย ถ้าค่อยดีคัก เต็มซาบแต่ว่าปุ๋ยบ้าสุดยอด
เต็มเลยตัวหนึ่งมันเอามาอยู่นี่
สิพ่อหยังติว่าปุ๋ย
จะไปคิดพ่อแล้วเถอะ
<laughs> บ่ปุ๋ยหูจักเลยว่าสิพ่อหยังบ่
มันนี่ เฮ้ย ไปคือพ่อก้อนหมูเจ้าพุ่น
<laughs> ติ
ไปว่าปากเลยสิ
เห็นเตรียมถาดแล้วสิพ่อเลยบ่ปากเลย
บ่คือพ่อจังไหนเนาะเคยอยู่เคยกินน้ำกัน
เตรียมถาดพ่อรอ
บ่คือพ่อจังได๋ย่างไปก็อาทิตย์ตัว
จะทำกันติ
บ่ปากก็ซื้อเด้
อดเอาติ
บ่เจ้า
เลยบ่ปาก ไป อยู่ก็กินไป
จนแล้ว
<laughs> อยู่แล้วว่ากินไปโลดสัว อยู่แล้วว่า
ใส่เวียนใส่กรรมต่อไปแล้ว
ใส่อีกโดนอยู่ บ่ไปไงไปไหนมันบ่ว่าปุ๋ย
ห่วยบ่อยากไปเด้
กินแซ่บเด้
ตอนบาบ่ได้จะคนเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเรียกศีรษะ
เพิ่น
ผู้กำหลายก็อยู่ได้โดนพี่น้องครับ ตั้งบ่ปุ้ยนี่กำบ่แบเลยล่ะ
เออบ่ยอมแบละติ
บ่ยอมแบ
ว่าสิอยู่นี่ละติ
นี่ละตราบใดลูกบ่ได้ดีบ่ไปดอกพี่น้องเอ้ย
อ๋อได้ดีเราก็สิอยู่นำลูกไปนี่แหล้วบ่ไปเด้ <laughs> ว่าปุ๋ยว่าตามได้ลูกบ่ได้ดีบ่ไป
ไป
ได้ดีเราก็สิอยู่นำลูกไปนี่แหล้ว
เดี๋ยวบอกดีแต่พี่น้องมันบ่แซ่บ
มาเลี้ยงไหมกินมาปฏิก้อยเฮา ทางนี้ลงรุ่น
อูเพียเด้พี่น้อง
อูเพีย
เพีย
ของแท้เลยเป็นมานี่
แม่น
ใส่ตุ้ย
เวลาอูเพียมันสิมักฟดเป็นฟองสี
ใส่ตู้เย็นเฮาไว้
แม่น
ของแท้
ซอยได้หลายไปทางพุ่น
ไปแล้วเต็มซ้ำแล้ว
เบาปุ๋ยก็สิมันข้าวหรอบ่น้อเนาะ
เอาแล้วท่านมีแนวแก่อยู่
สิไปหาแนวมาแก่ข้าวอยู่หรอพี่น้องเอ้ยขาเสียเพิ่นว่า
ไปไป
พี่น้องครับด้านนี้สิอูเพียน้ำครับพี่น้องเห็นเครื่องในเป็นตาแซ่บปะนะ อูเพียน้ำพี่น้องครับนี่หั่นหอมวัตถุดิบของเฮาครับพี่น้องครับ วันนี้จะนักจะเต็มครับพี่น้องมื้อนี้โอ้เครื่องนอกเครื่องในกับกันต่อกระแตหน้าปวดตอกตับ30ตอก30จีบครับพี่น้องมื้อนี้
โหระพาเนาะ
อันนี้มีคุณเลือกครับต้นหอมครับแล้วว่าหัวละผ้าครับพี่น้องนี่
โหระพา
ด้านหลายอย่างครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมันคืออูเพียครับวัตถุดิบของเฮาครับพริกหัวหอมแดงครับพี่น้องตำใส่กัน
บ่ตำแหลกคักดอกญาติแม่ม่วนเพชร
พ่อโมโลโปกเปียกนะครับ
แม่น นี่ล่ะบ่าวปุ้ย
ก็ซ้ำนี้แหละเพราะเรากัดกินไว้ดีๆพี่น้องครับ
ยำพร้อม
ส่วนนี้จะไปอูเพียครับพี่น้อง
แม่ม่วนย่านบ่ได้กินสุแนวพุ่นน่ะ
แม่นต้องคนใส่กัน
มันสิยังมองได้แน่
จะบ่ได้ซ้ำตับ
อ๋อบางซั่นติ
บ่เป็น
เอ้า
ตับ
ก็สิกินนำกันแหละ
กินน้ำเนี้ย
เห็นว่าก็ได้ จังหน่อย
จังน้อย
พอละ
เอา
ไอ้
ว่าเอาอีกจังน้อยเนี่ย
ติ
กินน้ำ
สิว่าข่อยกินน้ำแหน่ติ
เอา
เอาบัดนี้
พี่น้องครับมื้อนี้ตับไตใส่ห่อครับพี่น้องลงไปครับนี่ หัวหอมแดงพริกครับลงไป เอาอันนี้สีกองจังน้อยครับพี่น้อง
ของแท้
โต
เพียเขาจะเอิ้นอูเพีย
กับพี่อะไรนะ สอนคนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก็ได้
กองเด้อพี่น้องบัดนี้
เพราะว่ามันสิอัดหู้กอง
เฮ้ยสิยำได้บ่ล่ะ
แต่สร้างว่าแตะเล่าได้แฮง
บ่อยาก บ่อยากใส่
ซึมซับของเราเลยครับพี่น้อง
มีผู้ใหม่มานั่งสั่งเลยเด้บ่ปุ๋ย
ผู้ใด
นี่ดอก
เอาแทนทีกันเนาะ
แม่น
จังหน่อยไปจังหน่อยกันนาทีกูจะ
กูจะค้ำเนี่ยติ
พี่น้องมานี่ นี่ น้ำปลาแดกครับ
ปลาแดก
พอจันดีครับลงไป
แม่เผา
รวดครับลงไปบ่มีห้องบ่แม่นเกียร์
นัว
แม่นน้ำปลาครับ
ปลา
ลงไป
นี่แหละ
เกลือลงไป อ่ะมื้อนี้คนดังบ่อยู่ครับพี่น้องเอาแก๊สแทนครับ
คนดังบ่อยู่
คนดังบ่อยู่โอ้พี่น้องครับหูเพียเด้อพี่น้องครับนี่
เนี่ย
จ้าแม่น้องออมสินจ้ะ ข้าหนึ่งเอาเขาห่อนอยู่พี่น้อง
พี่น้องครับตอนนี้อูเพียครับคนดังบ่อยู่ได้ใส่เตาแก๊สเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ พี่น้องครับบัดนี้ ผักครับโอ้อายโตๆคือหอมแต่ว่า
หอมบ่
ลงไปของไก่บ่ได้ครับ อย่าอาย โอ้หอมผักคุณเลือดครับลงไป เนาะบัดนี้ <coughs> เพียครับลงไป โอ้อสมว่าขมคักปะนะนี่
ยังบ่ได้เพียงว่าที่
ขมคักจนเราบ่กล้าทิ่มใส่กล่อง <laughs> จัดมาเป็นของปลอมแล้ววะ
มาเบียมาเลียจังน้อยพี่น้องเอ้ย มันมาขึ้นกับเฮาแล้วเนาะ
สดจังเลยเว้ยเอิ้นหา
อยากบอกอยู่แล้วติ
เสียใจเลย พี่น้องครับยางบักตูมยางบักตูมครับ ของแถว
โอ้ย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 บ่หาแต่ซีมดอก
เหนียวตุ้ยๆไปแต่แซ่บ
ทอดมึงดู พูดโอ้
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
กับพ่อแห้ง
เอา
แต่อูเปียกับพ่อแห้งเลยเด้
คือหน่อยใส่หมดใส่เปียกเลยเหรอ
โอ้จังอยู่เต้ดิเพีย
โอ้
เอา
จังใจครับเนาะพี่น้องเลย
มาจากบาทกันบัดนี้ มาขึ้นกับห้องน้องแมงวันนี่ก็ได้
ของธรรมดาละของคู่กัน
มาจะเข้าพี่น้อง
ปลอดสารพิษต้องเป็นสี่ละพี่น้อง นี่พี่น้องครับเห็ดไปน้ำงุ้มไปน้ำครับพี่น้อง
ด้วยเดือดด้วยเดือด
ศัตรูหลายครับ พริกโขงครับลงไปครับ
ลองฟังหมดกัน
พูดคู่ไข่มาแล้ว พริกโขง ข้าวคั่วโอ้ยคือหอมแสบไปรุ่นป่ะเนี่ย
โอ้ยของแท้ยังวะขัวมาใหม่ๆ
เกียร์ครับลงไป
เกียร์เยอะขาด อยู่ปกพ่อประมาณ
น้ำปูน้ำปลาครับ เจ้าปูได้ผ้าเบาเนาะมันมีคำของจองหลายเดียว
แมน
น้ำปูน้ำปลาเป็นกอกเป็นเกียร์
ที่หลอกที่รถ
เนี่ยสู้หลอกสู้รถพักหอกพักหอม
ผักซี่ผักบัวก็เลย
บ่มีดอกกันละเนี่ยมันก็คืออีบกบกอกกันเนาะ มาหอดแล้วบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขา
เลยตอบว่าหงแซ่บ
โอเค นะ
ตาเป็นตัวแซ่บ
ไว้เขียนโจโก้ได้เป็นสีขาวหอมเข้าไป้แล้ว
เอ ย
มาสิไหมเนี่ย
คุณ
ป้า
แซ่บคัก
เจอให้ด่วนครับ
หนักๆเน้นๆนี่เด้อหมุน
ก็คือหอม
กินแน่เบิด
ของแท้เนาะ
โอ้ยท่านได้เลี้ยวใจเย็นๆ
อดบ่ได้
เอาสอนมาเอาสอนมา
นี่ได้ตอน
เอาสิมีปูเนี่ย
เอาชิมให้คุณ เอา
เอาสิมาดิ
ให้ปุ๋ยละซิม
เอาละไปรุ่นมันหอม
มา
แล้วมาแล้วอยากกัน
หอมอดบ่ได้
บัวเจ้าไปรุ่นแล้ว
เดี๋ยว
เอาเลยเฮา โอ้ย
โอ้
เป็นไดโหบื้
จังบักจัง
เนาะ
อขนาด เอวจะอยู่ใส่ปุ๋ย
โอ้
พอกันหมด
เอา
โอ้
ในการตัก
เกิดนี้พ่นมาอยู่มาหาคุณ มันมากินหอดผัวมันว่าของคือนั่นมากเถอะ โอ้ จังพี่น้องเอ้ย
อูเพียพี่น้อง
มันจะเสียบจ้ะหอมห่วยๆอยู่ทางนี้ก็ได้
หอมคัก
ปาด พี่น้องเดี๋ยวเอาไปขัวน้ำจ้ะ
ทึ่งอูเพียทึ่งไปขัว
เทิงอูเพียเทิงเอาไป
เมียน
โอ้
ไป
ตักหมออูเพียเด้อพี่น้อง
ได้การเอาเด้อบัดนี้
พี่น้องครับ
สองสาม
คุณ
พี่น้อง
คุณ
ยังเป็นแต่เสียบนี่เนี่ย อันเนี้ยโอ้เป็นแต่เสียบก้อนสุกผุนตัวพี่น้อง
สุดยอด เจ้าคือบ่ลองเบิ่งหรอก้
เอ ยเนาะเป็นแต่สดคักแท้เนาะ
ลองโลดนะ
อันเด้อเครื่องในล้วนๆพี่น้อง
จะเกิดให้บ่ หายากเด้พี่น้องที่ใดจังซี่
บ่แล้วตัวหนึ่ง
แม่น มาอยู่นี่หมด
ปาดกันจนว่าเป็นรอยเนาะ
เลย
สัวสิครบคน
เรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้ยสุกเหล็กเลยสองถ้วยใหญ่ๆเป่งๆ ทั้งนี้เป็นสุก นี่ ทั้งออม
ผัก
ตำแตงผักมาเลยซี่สุหมองสุบอลแล้วครับ
ไข่
มากินของง่ายนมมูผีรุ่นบ้า อยากจะบอกด้วยเลย
สดคำใหญ่ๆเนาะ
พูดอ่ะมึงดู
เออ
เสียบเนาะ
เปลี่ยนในการไม่เยอะเปลี่ยน
เพียวคมดีเบาๆ
ครับตัวนี้
อู๋เพี้ยเนาะ
แต่ว่าต้องเอาสมอกินมันจึงรู้จักว่าขมบ่ขม
แล้วมันไม่เคยเสียว่าผม
ผมขมสิพี่นิโก้บ่อยากเนี่ย ผมขม
แล้วไปกิน
แม่นบ่
นี่บ่กันเอาชิมด้วยบ้านเขาหน่อย
ปีนี้อัน จะได้ไปรับหมอสิ
เพราะเขาบ่
เออ
โอ้
เอาอันนี้ก็ได้
เอาเอา
แต่ยายกินข้าวเอาปุ้ยโจ๊กเขาหอนไว้ข่อยนะ
มือกินของห่อน
เออเขาหอนเขากัน
เย็นมัน
ก็ดี
เดี๋ยว เขาหอนข้างพุ่น
มันเอ็นใหญ่ตัว สดเอามีสดน้ำน้ำ ยังแซ่บ
น่าสนนะน่าแซ่บ
เนี่ย
เพีย นี่สดน้ำไม่แซ่บ มากินแต่ตอนคุย
โอ้
เป็นไงวะ
ผมเดียวอ่ะ
ผมมาพ่อพี่เงินมาละ ผักใส่
จากหมกสังเลย
โอ้มันนี่อากาศแบบว่า
ห่อนนี่เนาะ
มาหอนยังเลย ให้เลยให้เตือนเป็น
เสานี่จ้ะ น้ำหมอก ได้ได้
คือฝนสิหมดเนาะพี่รู้ยังมาเสา
คิดว่าอยู่เด้
ออกมาก
เป็นเย็นเย็นจ้อง
นั่นแบบว่าน้ำหมอกเต็มหมอกสั่งลง ที่ย่ามเฮาใส่เบ็ดกบนะไปกี่เลย หน้าใส่เบ็ดกบไปพอมัน
สู้มันกบอึดคักเนาะ
ว่า น้ำหมอกหลายๆมันเห็น ใส่เบ็ดกบมันกินผ้าเบ็ดถอน
กบใหญ่เนาะ กินจุ้งจุ้งฝันก็เขา
แต่มันเลย
แต่นี่ก็หลายอยู่ตอนมันหน่อยๆแบบนี้มันนั่นขึ้นมานกมันได้
เป็นอดีตไปแล้วแล้วเกี่ยว
มันหกมันก็เห็นมัน
เนาะ
เห็นแล้วมีนก
กบถอนนักกินโอ้ยมีสิทธิ์ลุ่นเนี่ยฝันก็เขา
เขาเกี่ยว
ยังบ่นอนยังบ่นอนว่าเจ้
แม่ง
กี่เขาดำหน้าเอามันได้เป็น บ่หก มันหวาน
ไปเขาเขาเป็นยังเลย
นั่นมันนี่
หืม
ไอ้เหยียบมันเอากบใส่ใบตอง กบสมหม้อ
ผมทีเด้อ
ใบสะแบงโล่นลง กบส้นอยู่ใต้แต่ละสองตัว
บอกคือเกิดโดนแล้วไม่แย่ พวกกูเกิดโดนกูคือบ่บอกแล้วว่ะ
ว่าหาน้ำขังกันแท้
ตั้งขังกันแท้
มันอยู่กับผู้หากินเด้อ
น้ำฝนวิดเนี่ย
อันนี้หมู่จะว่าสิได้กันเนี่ยไม่ไงถ้าเป็นเด็กน้อยแก้ผ้าแล้วที่นี่ที่นี่ตามที่เนี่ย
เอาแค่กี่มันมาใส่ดอกผ่าน
หมดจะผ่า
ซุมื้อยังบ่ใส่อยู่
อาบน้ำก็มันลงผ่าใช่ไหมไง
สมัยโบราณเนาะ
อย่างนี้มันปลาไปเลยหรอกบ้าปุยสิเห็น
พอได้เงินเดือนก็พอได้นะมา
โอ้แซ่บอีหลีเนาะ
มาเด้อแม่ตัว
แต่ว่าแห้งแล้ว
มีตู้ลาไปธุระอยู่ไปหมอนัดไปเอายา กินของแล้วก็สิไปหาเหล้าอยู่เอาจังได๋ก็ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยความเบ้าปุยุภาครับ เช้านี้มื้อนี้โอ้โซเล็กมีแนวครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า